อันนี้เรือทางหน้าเอื้อยเพิ่นพ่วงสองลำค่ะ แสดงว่าอีกลำหนึ่งอันขับบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็คือการลากรถเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นทางบนบกก็ลากรถที่ว่าอันขับบ่ได้ อันนี้ก็คือกันค่ะ บรรยากาศดีขนาดค่ะ อากาศดี ประมาณ 20 องศาตอนนี้ 20 ฮอด 22 องศามื้อนี้ แต่ว่าแดดออกเป็นบางครั้ง กรมอุตุเพิ่นบอกเด้อค่ะ เอื้อยก็เว้าให้ฟังตามที่เพิ่นอันออกข่าวมา ตอนนี้แดดยังบ่ออกเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นมืดๆ อยู่ เพราะมันยังเช้าอยู่เด้อจ้ะ แม่น้ำเคลเดอร์ไอเซอ Ja, door de beetje wind. Ja, maar ik vind echt niet. Als maar niet te veel in deze meer.